คอยนาน แย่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  อืมลืมตาป่ะ
แม่จะจามนะ พี่ป๊อปอย่าให้เห็นเจน ถ่ายก็ถ่ายแต่รูปนะ
อืม มองมองมองตาเป่งเลยเหรอ อืม คุณพ่อทำอะไรเนาะเหรอ ไม่เอาใส่หัว โอ้โหหาง หาง แขนขา ถ้าเป็นผู้ชายแล้วก็โอ้โห พ่อแม่อายเนี่ย โอ้โห
ไม่อายลูกไม่อาย
ไม่อายเนาะไม่อายเนาะ เป็นนักมวยเลยอ่ะบอกเลย
เอ้าไอหูกระเป๋าหลุดแล้วนะ หูซิปอะ
คิดอะไรอ่ะ
กระเป๋าโน้ตบุ๊กอะ
อืม อืม ไหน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  ดูสิดูสิ